อืม
มื้อนี้ฝนพายำวุ้นเส้นจ้ะ เห็นเปื้อนๆนี่คือว่าฝนยำไปแล้วเนาะหม้อหนึ่งฝนยำให้อ้าย <laughs> พาก็มายำของเฮาบัดนี้ ฝนใส่เป็นน้ำยำนะจ๊ะ น้ำยำกึ่งสำเร็จรูปจ้ะ ของแจ่วฮอนบ้านสวน เป็นสำเร็จรูปนะ เทลงไปเลยจ้ะ เท่าไหร่ก็ได้ แล้วแต่เฮามัก มักน้ำหลายๆก็เทหลายๆ เขาเจ้าปรุงมาเรียบร้อยแล้วจ้ะ แล้วก็ เขาก็ปรุงเพิ่ม ถ้าเกิดว่าปรุงเพิ่มมันก็สิมีแต่หวานอย่างเดียว มะนาวจ้ะ ใส่บักนาวมักเปรี้ยวหวาน ใส่เลยตามใจ ฝนมักเปรี้ยวหวานนะ อีกซีกหนึ่ง ใส่เบิดเลยจ้ะ มักเผ็ด <laughs> กลืนน้ำลายถ่าแล้วฝน จ้ะ มื้อนี้เมนูคำขอนะจ๊ะเป็น อ่า ยำลูกชิ้นว่าซั่นแล้วก็ยำวุ้นเส้นหมูสับแล้วก็ยำหนวดปลาหมึกฝนรวมเป็นเมนูเดียวนะจ๊ะ เอาหนวดปลาหมึกลงไปก่อนเลย เสร็จแล้วค่ะ ลูกชิ้นจ้ะลูกชิ้นหมูสับ ลูกชิ้นกับหมูสับนะลงไปเลย แถมหมูยอพร้อมจ้ะ <laughs> หนักๆ มัดเลยแบบนี้ คนจากหน่อยก่อนนะจ๊ะพอได้เรียกน้ำลาย เรียกน้ำย่อย <laughs> เรียกน้ำลายว่าซั่น เสร็จแล้วฝนเอาเครื่องใส่แต่เครื่องฝนเตรียมไว้นะ นี่ มีขึ้นช่ายจ้ะ มะเขือเทศ ข้าวโพดเพิ่มสีสันจะกินได้พร้อม แตงกวา แตงกวาใส่หลายๆจะฝนมักมันได้เคี้ยว แครอท หอมหัวใหญ่นะจ๊ะฝนบ่มีหอมหัวใหญ่ฝนใส่หอมแขก ใส่คือกันนี่ ขึ้นช่ายใส่หลายๆจะมัก พอเต่าเครื่องลงไปนี่ แน่นๆเลยจ้ะเฉพาะเฉพาะเครื่องเสร็จยังไม่ได้ลงเลยจ้ะ บาดนี้ก็วุ้นเส้นจ้ะเพิ่นขอยำวุ้นเส้นมา ต้องได้ลง ได้แล้ว มาได้จ้ะ เอิ้นไว้ก่อน สวัสดีจ้า มื้อนี้ฝนมาอีกแล้วนะจ๊ะมาตามคำขอคือเก่าจะเป็นยำนะจ๊ะเป็น อ่าเพิ่นขอมาหลายคนจะเป็นยำลูกชิ้นนะจ๊ะแล้วก็ยำหนวดปลาหมึกแล้วก็ยำวุ้นเส้นหมูสับขอมาสามยำแต่ว่าฝนหังรวมเป็นยำเดียว มื้อเดียวนะจ๊ะ <laughs> ฝนรวมหมดแล้วนะจ๊ะมีทั้งหนวดปลาหมึกลูกชิ้นแล้วก็อ่าหมูสับวุ้นเส้นแล้วก็ฝนแถมหมูยอให้ด้วยนะคะ มาจ้ะฝนขออนุญาตพากินนะจ๊ะบัดนี้ นะกินน้ำฝนนะจ๊ะพ่อแม่นะจ๊ะพี่ชายพี่สาวอะไรกับคุณป้าน้าอาคุณน้องนะจ๊ะเอิ้นทุกคน มาจ้ะ อืม คาตะเว้าหลายวุ้นเส้นฝนอืด <laughs> คนกันจ้ะคน น้ำมันอยู่ข้างล่าง อืมมาจ้ะ วุ้นเส้น วุ้นเส้นตาอ่าฝนใส่มื้อนี้ฝนใส่ของมังกรคู่แล้วมั้งจ้ะ อืม บ่ต้องปรุงอิหยังหลาย ฝนอ่าเป็นน้ำน้ำยำสำเร็จนะจ๊ะ อืม แต่ว่าต้องเพิ่มบักนาวกับพริกเองนะจ๊ะ หมูยอ ทอดปลาหมึกจ้ะ อันนี้เป็นลูกชิ้น สดน้ำเลย <laughs> อืม แซ่บจ้ะ ผู้ใดอยู่โนนสะอาดน่าสิเคยลองน้ำน้ำยำเพิ่นแล้วนะ เผ็ดบ่สะใจนี่ ยำพริกตืมแล้วจ้ะ <laughs> เพิ่นเอายำห่อกัน วุ้นเส้นห่อ ห่อใบผัก เบิ่งพี่เจนนี่หลาย <laughs> ห่อนำเพิ่นละ ห่อผักก็แซ่บจ้ะ หนวดปลาหมึกจ้ะ เนาะ ตักบ่ขึ้น พอสิเอามือหยุม <laughs> มาจ้ะ อ้าปาก ห่อกับผักแซ่บแซ่บจ้ะ เด็กเส้น ฮูฮาฮูฮาเลยอะ บ่เผ็ดบ่แซ่บเด้อฝนบอกย้ำเนี่ย ฝนยำให้อ้ายไป หม้อหนึ่งนะจ๊ะ บ่รู้สภาพมันเป็นแนวใด ให้เพิ่นบ่กินเผ็ด มันทั้งกินทั้งไห้นะ <laughs> พริกพริก กินไปกินมาย่านมักพริกแล้วจ้ะ อืม แซ่บ อืม คันฝนเผ็ดแล้วฝนได้กินมีเสียงจักหน่อยแล้วจ้ะ ฝนหุบปากบ่ลง หุบปากบ่ได้ไหม ถ้าหุบปากแล้วมันใจสิขาดมันเผ็ดแฮง ฝนอิ่มล้มละ <laughs> สูดลมเข้าท้องจ้ะ อืม ขอน้ำเขียวกัน ฝนบ่ไหวละ ตั้งโดนหลายน้ำน้ำเขียวฝนบ่เย็นละเย็นอยู่แต่มันบ่เย็นเจี๊ยบมันเย็นแค่แบบ เย็นนิดเดียวจ้ะ เย็นพออ้อยไหม <laughs> มาเด้อจ้ากินน้ำฝน ตอนนี้น้ำตาคลอเบ้าแล้ว พร้อมที่จะเล่นบทโศก สังเกตดีๆฝน ฝนไห้แล้วจ้ะ บ่ต้องสังเกตก็เห็นนังนะ โอ้เสียงแมวน้อยมาอีกแล้ว แมวน้อยอยากกินยำน้ำฝนบ่ อ้าปากจ้ะ ฝนหายแล้ว เออเออเออ อืม อืม มันก็เจ้าท่วงมือฝนอยู่ จับซ่อนบ่เป็นบ่ <laughs> เป็นรู้จักมันหลง อืม เขาจูติดมือ อืม เดี๋ยวฝนขออนุญาตไปก่อนนะจ๊ะ บ่ไหวแล้วจ้ะ กลั้นน้ำตาบ่อยู่แล้ว <laughs> ขอบคุณหลายๆจ้ะยิ้มว่ามันมีพริกติดฟัน ขอบคุณหลายๆจ้ะขอบคุณที่เข้ามาชมคลิปเนาะ กินน้ำก่อน ว่าบ่ได้ อืม เสียงแมวน้อยกับห้องจังเลย ฝนไปแล้วนะจ๊ะ ขอบคุณที่ขอเมนูมานะจ๊ะ ขอบคุณที่เขามาคุยกับฝนนะ อันนี้เป็นสามเมนูในหนึ่งหนึ่งหนึ่งเมนู <laughs> ขอบคุณที่กดอะไรให้ฝนนะจ๊ะ กดใจให้ฝน ขอบคุณที่กดติดตามนะจ๊ะ ขอบคุณที่สนับสนุนตลอดเลย มื้อนี้ฝนเผ็ดแห้งแล้วฝนก็สมองสับสน <laughs> ไปแล้วจ้ะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบายจ้ะ ไฟออกหู